ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา แหล่งรวมมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่ไม่เพียงแต่เก็บรักษาประวัติศาสตร์ไว้อย่างงดงาม แต่ยังเป็นพื้นที่ที่ผสานความร่วมสมัยเข้าไว้ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรม ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิต และเรื่องของอาหารผ่านถนนสามสาย อย่างถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม
ถ้ามาสงขลาขาดไม่ได้เลย ไปถนนนครในก็ไปดูย่านเมืองเก่า ไปถนนนครนอกไปดูประวัติศาสตร์ แต่ถ้ามาถนนนางงามทั้งประวัติศาสตร์ และขนมพื้นเมืองอาหารพื้นเมือง คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
ถนนนครนอกเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในฐานะที่เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญของภูมิภาคในอดีต เมืองสงขลาในช่วงนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าและการเดินเรือที่มีการติดต่อค้าขายกับนานาชาติ เคยเป็นแหล่งรับส่งสินค้าเข้าออกจากต่างประเทศ ในฐานะเมืองท่าจึงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติ บ้านอาคารโบราณ ถนนนครนอกจะเห็นการผสมผสานของสถาปัตยกรรม โครงสร้างไม้ผสมปูนที่งดงาม แฝงกลิ่นอายของศิลปะจีนและยุโรป บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของสงขลาในอดีต ร้านเจนิตั้งอยู่ถนนนครนอก ทะลุไปจนถึงนครใน เป็นร้านชื่อดังที่ขายมานานมากกว่า 60 ปีในย่านเมืองเก่าสงขลา ถนนที่ตั้งอยู่คู่กับถนนนครนอก ก็คือถนนนครใน มีสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายในถนนสายนี้บ้านเรือนของผู้คนได้รับการส่งต่อรุ่นสู่รุ่น นำมาปรับปรุงแต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมเดิม แล้วเปิดเป็นร้านค้าและคาเฟ่ที่มีความร่วมสมัย แต่ยังคงมีกลิ่นอายของความเก่า สร้างเสน่ห์และมูลค่าให้กับพื้นที่ การเดินทางนำเราเข้าสู่ถนนนางงาม ซึ่งเดิมมีชื่อว่าถนนเก้าห้อง เนื่องจากถนนสายนี้มีบ้านอยู่9คูหา ต่อมามีการจัดประกวดสาวงาม และผู้ได้รับตำแหน่งก็เป็นสาวสวยจากหนึ่งใน9คูหานั้น และชื่อถนนนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ ฮับเซ้ง ร้านกาแฟเก่าแก่บรรยากาศในย่านเมืองเก่าถนนนางงามเกือบ100 ปี สภากาแฟของคนสงขลารุ่นแรกๆ เป็นพื้นที่ให้คนมาพูดคุย แลกเปลี่ยนข่าวสารกันและกัน ทั้งยังมีอาหารเช้าง่ายๆ อย่างชุดอาหารเช้าแบบสากล ในราคาย่อมเยา ห่างจากร้านฮับเซ้งไปหนึ่งห้องก็จะเป็นร้าน EP Cafe ร้านเค้กเบเกอรี่โฮมเมดและกาแฟ เป็นร้านเจ้าแรกๆในเมืองเก่าสงขลา ทำมาเป็นเวลา 25 ปีแล้ว เมนูขึ้นชื่อของร้านคือ เค้กอินโดพลุน layer เป็นเค้กที่ทำทีละชั้นรวม 13 ชั้นแทรกด้วยลูกพรุน ในอินโดนีเซียนิยมทานกันในช่วงแสดงถึงความยินดี และการเฉลิมฉลองต่างๆ ซึ่งได้สูตรมาจากพี่สะใภ้อินโด และนำมาปรับเปลี่ยนรสสัมผัส รสชาติให้ถูกปากคนไทย และคนในท้องถิ่นมากขึ้น
จากร้านกาแฟร้านโรงเตี๊ยมร้านกาแฟเล็กๆอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นร้านกาแฟทันสมัยความเจริญเติบโตและกาลเวลาเนี่ยมันไปตามกาลเวลาความทันสมัย
ถัดมาเป็นขนมกะหล่อจี้สูตรโบราณ จะใช้แป้งข้าวเหนียวนำมานึ่งสุก แล้วนำมาทอดด้วยไฟอ่อนๆ ทำให้เนื้อแป้งกรอบนอกนุ่มใน เมื่อรับประทานพร้อมน้ำตาล และงาคลุกเคล้าให้เข้ากัน สามารถเพิ่มรสชาติความอร่อย ถัดมาไม่ไกลจะเป็นร้านข้าวสตูเกียรติฟั่ง ร้านดังที่ไม่ว่าใครเดินทางมาย่านนี้ต้องแวะมา ร้านเปิดบริการตั้งแต่พ.ศ. 2480 ส่งต่อมาจนถึงรุ่นที่ 3 ทีเด็ดคือเมนูข้าวสตูและซาลาเปาหมูสับลูกโต ว่าด้วยเรื่องร้านค้าที่น่าสนใจ เป็นร้านที่อยู่มานานหลายปี ร้านขายยาสมุนไพร ที่มีทั้งสมุนไพรไทยและจีน เดิมบรรพบุรุษได้ย้ายมาจากแผ่นดินใหญ่ นำความรู้ภูมิปัญญาเรื่องการรักษาโรคมาเปิดร้านขายยา จุดเด่นของร้านคือการใช้ตาชั่งแบบโบราณ เยื้องไปจากร้านจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเกี่ยวข้องกับการก่อตั้งเมืองสงขลา จึงเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและศาสนสถาน ที่สำคัญไม่เพียงแต่ในเชิงศาสนา แต่ยังเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของชุมชนในสงขลา ไม่ใช่เพียงแต่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แต่ยังมีวัดมัชฌิมวาส หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดกลาง เป็นวัดที่มีความสำคัญทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่น วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ถือเป็นหนึ่งวัดที่สำคัญของภาคใต้ และมัสยิดบ้านบนเป็นทั้งศูนย์กลางศาสนาและวัฒนธรรม ที่สำคัญสำหรับชุมชนมุสลิมในสงขลา
การเป็นมรดกโลก นั่นคือความฝันที่เราใฝ่ฝันมาแต่ ถ้าไม่ได้ล่ะ ก็ไม่เป็นไร ถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ประชาสัมพันธ์ให้โลกทั้งโลกเลยรู้ว่าเมืองสงขลาเป็นเมืองประวัติศาสตร์มีย่านเมืองเก่ามีบ้านเก่ามีขนมมีอาหารพื้นเมืองมากมายถึงไม่เป็นมรดกโลกเราก็ยินดีต้อนรับเพราะที่นี่คือย่านเมืองเก่า
สงขลาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ย่านถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม คือพื้นที่ที่สะท้อนความงดงามของการผสมผสานความดั้งเดิมเข้ากับสิ่งใหม่ๆอย่างลงตัว การเดินทางมาที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่มองหาอดีต แต่คือการสัมผัสปัจจุบันที่เชื่อมโยงกับรากฐานแห่งวันวานอย่างแนบแน่น